AIE ครับ ดูภาพใหญ่ก่อน เข้าตลาดมาทำแนวรับอยู่ 83 สตางค์ ทำไฮสูงสุดอยู่บาท 20 ปรับฐาน circuit breaker อยู่ 13 สตางค์ มีใครขึ้นไปรับตอน2บาท7บ้างไหม เพราะคุณอาจจะดูไม่ออกไง ว่าจุดเข้าสะสมที่ดีมันกี่บาท พอตีเส้นเทรนเส้นกดเสร็จเรียบร้อยครับ ก็เข้าไปดูที่ Day ครับ แต่ดูจริงๆดู time frame นี้ก็พอจะมองออกครับ จัดทรงเส้นเทรนก่อนนะครับ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า AIE มีโอกาสขึ้นตั้งแต่ 20 สตางค์ถึง 30 สตางค์ละ เส้น 200 วันบอกว่า AIE มีโอกาสกลับเป็นขาขึ้นแถวแถว 40 สตางค์ครับ แต่ แถวแถว2บาท7 2บาท5 2บาท4ครับ มันใช่จุดเข้าสะสมที่ดีหรือเปล่านะครับ คุณลองคำนวณจาก 20 สตางค์ถึง 50 สตางค์ตีไปสัก 50 สตางค์ก็ได้ครับ ตอนนี้มัน2บาท7 2บาท5 2บาท3ราคาปัจจุบัน มันกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ต้องคำนวณจากตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนที่ผมสอนในคลาสก็ย้ำตรงนี้มากๆครับ ว่าคนที่จะเข้าไปเนี่ย คิดก่อนว่าหุ้นมันขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อย่ากระโดดเข้าไปแรงเชียร์ แรง ใจที่เห็นหุ้นมันเขียวแล้วกระโดดเข้าไปนะครับ อ่านแนวรับแนวต้านดูครับ ว่าหุ้นตัวนี้มันจะขึ้นไปต่อหรือมันจะลงครับ แนวรับตอนนี้อยู่ที่ บาท84 สตางค์หลุดตรงนี้ครับ ลงแบบถล่มทลายแน่นอน แนวต้านอยู่ที่2บาท7ถ้าขึ้นเหนือ2บาท7ขึ้นถล่มทลายเช่นกันครับ ตอนนี้ลองมอง2แนวนับนี้ก่อนนะครับ ถ้าวันนี้ตลาดเปิดครับ วันนี้ 12 เมษายนครับ ปีใหม่ไทยแล้วนะครับ เลิกดอยกันได้แล้วนะครับ เอาแนวรับใกล้ๆกันครับ แนวรับใกล้สุด2บาท24 ตังค์ครับ ถ้าหลุดตรงนี้ครับ มีโอกาสลงไปบาท84แน่นอนนะครับ ถามว่า AIE เป็นขาลงแล้วเหรอ ดูแบบนี้ครับ ดูด้วยเส้น 20 วันก่อน นะครับ ยังครับ เส้น 20 วันบอกว่ายังครับ ต้องหลุดบาท 89 ก่อนครับ ถึงจะมองเป็นขาลงครับ แต่มันอยู่ที่ทุนคุณด้วยนะ ถ้าทุนคุณ2บาท5 2บาท7แล้วคุณมารอหลุดบาท 89 หรือบาท 80 เงี้ย คุณเสียไปประมาณ 30-40 ตังค์เงี้ย สมมติคุณมีแสนหุ้น 500,000 หุ้นเงี้ย คุณยอมขาดทุนได้เหรอ ใช่ไหม พอถึงบาท 80 มันหลุดจริงๆเข้ามาเนี่ย หลุดบาท 89 จริงๆขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่คุณทนถือทนดอยนะ มันไม่คุ้มนะครับ ผมก็จะมาเตือนครับนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนขึ้นไปอยู่ที่สูงครับ มันหนาวครับ เพื่อนก็น้อยนะครับ เพื่อนก็น้อยนะครับ โอเคครับ AIE นะครับ ด้วยความหวังดีครับ หลุดบาท 84 หลุดบาท 89 ถอยทับครับ สำหรับคนทุนสูงครับ